สวัสดีครับ วันนี้ผมจาก DangLaew มากมาย จะมาเฉลยไพ่ว้าวนะครับ เดี๋ยวเล่นแบบสั้นๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มไพ่ขึ้นมาใบหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปในแผ่นฟิล์มตัวนี้ ที่เขาเรียกกันไพ่ว้าวไพ่ว้าว นะครับ ใส่เข้าไป เรามาดูกันว่าไพ่เป็นเบอร์อะไร นะครับ โอเค เป็นเบอร์2โพแดง ทีนี้ไพ่ว้าวตัวเนี้ยความสามารถพิเศษของมันก็คือการเปลี่ยนหน้าไพ่นะครับ ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนเราจะเขย่า บางคนบอกเป็นฟิล์มหลอกตา จริงๆเราสามารถดึง ไพ่ออกมาให้ดูด้วยได้ ไพ่ว้าวตัวนี้ เดี๋ยวเฉลยเลยนะครับ ไพ่ว้าวตัวนี้ มันจะมีแผ่นฟิล์มอยู่ข้างใน ซึ่งเป็นเลข2อยู่แล้ว แค่เรากดข้างบนตรงนี้ ก็จะปรากฏเลข2มา ถ้ากดข้างล่างตรงนี้ปิด เปิดปิด นะครับ ทีนี้เวลาเราใส่ไพ่ไปเนี่ย เราปิดไว้ก่อน เวลาเราใส่ไปเรา ใส่ไปด้วย กดไปด้วย ง่ายมากคือจะเป็น เลข2ทีนี้ถ้ากดด้านบนคือเปลี่ยน แต่เราลีลาหน่อยครับ เราเขย่า มันจะได้สวยงามหน่อย แล้วเขย่าเปลี่ยน เขย่าไปด้วยกดไปด้วย จะเปลี่ยนแบบสวยงามเลยครับ ไพ่ว้าวครับ